สะออนหลายพี่น้องเบิ่งติล่ะ ดวงบ่มีอีหลีพี่น้อง นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทั้งทั่วไทยและทั่วโลกพี่น้อง โอ้ยเงิดพี่น้องเงิดเจ้าของ ผมก็ว่าอยู่เลขมันเป็นอย่างคุ้นๆนะครับพอเลขออกมาแล้วนะครับ จังจำได้ว่า ไอ้เลขนะมันเป็นเลข ไอ้บัตรบุญกฐิน บ้านอีหลานะครับบ้านหนองคูนะครับ เพราะว่าเมื่อนั้น ผมไปถ่ายงานอยู่ถ่ายไลฟ์สดนะครับ อยู่ตลาดนวมิตรนะครับนวนคร ก็ได้ซื้อบัตร บ้านอีหลานะครับ กับ อาจจะได้ไปหรือบ่ได้ไปกับบ่ทันฮู้แต่ว่าผมซื้อไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ก็ตั้งใจว่าสิเล่นเลขนั่นแหละครับ ยังเอาเลขกัน โชว์พี่น้องครับนี่ บันมาฮอดบ้านนะครับผมก็เอาเสียบไปข้างๆเลยนะครับข้างๆโต๊ะทำงานของผมนะครับ นี่พี่น้องเบิ่ง ผมเสียบไปนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ครับ เดี๋ยวนะ หันมาพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ2009พี่น้อง2009เดี๋ยวละ อีหลาเส้นไหนน้ำพร้อมเลยนี่ นะครับ บัตรบุญกฐินบ้านหนองคูเนาะ นี่ล่ะเขาว่า คนดวงดีไปขี่ก็พอเห็ดนะครับ คนดวงบ่ดีไปหาเห็ดพอแต่ขี่แม่นความเขาว่าอีหลีพี่น้อง โอ้ย บัตร มือเลขออกมัน บัตรไปเล่นเลขอื่นมันครับ พอดี ไอ้เมียผมก็ฝันนะครับฝัน410นะครับฝัน410บัน ผมก็ ไปคิดถึงเลข รถตู้ ของอีหลานะครับ มัน6314บ่ครับน่าจะแม่น6341หรือ14นี่แหละครับ ผมก็เอาแท่งตัวนี้ละ เล่นตัวนี้แล้วนะครับ หวยรัฐบาลเนาะ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ก็โดน <laughs> เจ็บมากเกือบทุกครั้งนะครับก็เลยแบบคิดเข็ดจักหน่อยนะครับ ก็เลยแบบว่า เอาแค่ พอได้ลุ้นนำเขานะครับ แต่ก็ ห่างไกลนะครับรอบนี้เพราะว่าคือว่าแล้วเนาะพี่น้อง ดวงคนเนาะมันบอด ดวงบ่มีเฮ็ดจังได๋ก็บ่ถือพี่น้องผมนี่ บอกให้เลยว่าผมเฉียดแต่กี้นี่ เฉียดหน้าเฉียดหลังเฉียดหน้าเฉียดหลังพี่น้องถ้าคนมันดวงบ่มีนะ แทงยังไงก็บ่ถืกครับ เลขสามตัวนี่เฉียดอยู่ตัวเดียวบ่จักว่าจักงวดพี่น้อง มันบ่ถืกอะดวงบ่มี แต่ถ้าดวงมีนี่ แบบแทงอิหยังก็ถืกพี่น้อง แค่แบบ อีหยังทักไปซื้อตามก็ถืกได้ครับ นั่นแหละครับ ดวงมันบ่มีเฮาครับ คือว่าล่ะเนาะถ้า คือว่า แต่ละงวดแต่ละงวดเนาะ ไอ้เลขที่อีหล่าว่า อาจเพิ่นอาจสิตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็แล้วแต่เนาะนี่ล่ะพี่น้อง FC เฮาก็สิจอบกันเนาะครับ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เป็นคือกันบ่ครับ เพิ่นก็สิจอบกันนะครับ เลขนั่นแน่เลขนี้เนี่ยโอ้สารพัดนะครับอีหล่าเผลอเว้าออกมาแน่หรือว่า มีเลขหยังที่เกี่ยวข้อง กับอีหล่านะครับ มันก็สิเป็นเลขนำโชคนะครับเพราะเพิ่นน่ะเป็นแบบ เนาะ นำโชคนะครับ เป็นตัวแทน เทพีแห่งโชคนะครับ พี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ พี่น้องก็สิ งวดใดกว่านั้นก็สิจอบนะครับ ว่าเลขอีหยังอีหยังนะครับ ซึ่งบางงวดมันก็หลายตัวเนาะเฮาก็ นั่นแหล้วเนาะครับ เล่น บางเที่ยเฮาก็ เบิ่งคลิปได้บ่ทั่วถึงนะครับ บางเที่ยเนี่ย เลขที่อีหล่า บอกหรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวอีหล่ามันก็ไปอยู่อีกคลิปหนึงเฮากับ บางทีก็ตามบ่หมดเนาะครับนั่นล่ะดวงไผดวงมันพี่น้องนะครับ แต่งวดนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวงวดหน้าเฮาจัง สู้กันต่อพี่น้อง เพราะว่ามันต้องมีจักงวดแหละที่เป็นของเฮาเนาะครับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้เด้อครับเด้อนะครับ ฝากช่องบ่าวตู่นำได้ครับพี่น้องครับ เอ็นดูบ่าวตู่ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตู่นำเด้อครับเด้อครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ